ครับสวัสดีครับคุณม่อนครับผม
วันจันทร์แล้วนะคะตลาดเป็นไงยืนไหวไหมคะ
อ่ะ มาวันไม่ค่อยดีเลยหุ้นซึมพอดี
เอ้าเขาบอกว่ามาสีแดงๆจะได้ซื้อกัน
อ๋อต้องมีการอ่อนตัวลงมาบ้างนะครับเพราะว่า
อะไรประมาณนั้น
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ แบบเนี้ยนะครับแล้วหุ้นตีขึ้นไปแต่ปรากฏว่าก็ไม่ผ่าน
อ่า ค่ะ
1,430 จุด
ค่ะ
นะครับประเด็นวันนี้ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจและก็สภาพคล่อง
ค่ะ
นะฮะก็เศรษฐกิจเนี่ยผมว่ามันบางวันตอนที่ออกมาดีๆนะครับแล้วก็ตอนสถานการณ์ที่หุ้นมันดีๆแล้วก็คนจะกังวลเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็นั่นช้าลงอย่างเช่นวันนี้จีนก็ประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ออกมาก็เกินคาดนะฮะ 6.9%
ดีไหมฮะ
เทียบคาดไว้ 6.8 คนก็เลยมองว่าจีนอาจจะมีมาตรการกระตุ้นน้อยลง
อืม
นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างนี้ทุกคนมองว่าน่าจะมีมาตรการกระตุ้น
ค่ะ
นะครับผมขออนุญาตสรุปในตัวเลขในตัวแต่ละประเทศนะครับว่าโอกาสที่จะมีมาตรการกระตุ้นหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยได้มากน้อยขนาดไหน
อืม อืม ค่ะ
นะครับถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยณวันนี้สามารถทุกคนมองว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะ แต่จะขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยว่ากันอีกทีนึงซึ่งผลสำรวจออกมาเนี่ยเดือนตุลาคม
ค่ะ
คาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 10% นะผลสำรวจนะธันวาก็ 32% มกราก็ 36% แสดงว่าตอนนี้คนเทใจไปที่เดือนมีนาคมแล้ว
อืม
นั้นทิศทางดอกเบี้ยก็ของอเมริกาก็อาจจะไม่ขึ้นในช่วงของปีนี้แต่ว่าคงไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวเลขของอเมริกาเมื่อวานนี้ที่ประกาศออกมาคือความมั่นใจของผู้บริโภคนะครับก็ปรากฏว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมานะครับในฝั่งยุโรปนะฮะณตอนนี้ก็ประชุมวันที่ 22 ตุลาคม นะครับคนก็ลุ้นมาตรการกระตุ้นนะครับแต่ว่าผลสำรวจเนี่ยบอกว่า เห็นด้วยนะที่จะมีการขึ้นที่จะมีการมาตรการกระตุ้นหรือว่าทำ QE เพิ่มเติมเนี่ย
ค่ะ
48% นะครับแล้วใจเนี่ยไปอยู่ที่เดือนธันวามากกว่านะฮะ
อืม
เดือนตุลาเนี่ยอยู่แค่
ค่ะ
10% นั่นเอง นะครับนั้นมองภาพของยุโรปก็คิดว่า ถ้าจะออก QE เพิ่มเติมน่าจะเป็นธันวาคม หรือแม้แต่ญี่ปุ่นนะครับมาตรการเสริมเพิ่มเติมณตอนนี้นะครับคนก็บอกว่าเป็น
ค่ะ
ความเห็นว่าจะขึ้นว่าจะมีมาตรการเพิ่มเติมเนี่ยอยู่ที่เดือนตุลาคม 44% แล้วก็บอกว่าจะไม่มีมาตรการกระตุ้นเลยคือ
ค่ะ
38% ผมมักจะบอกว่าถ้าวันนี้แนวโน้มเนี่ยมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับก็คือว่าเสียงแตกว่าง่ายๆ นะพอเสียงแตกหุ้นก็ต้องแตกด้วย นะครับเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยคนก็มองว่านักลงทุนต่างประเทศเอาเข้ามาทั้งโลกเลยนะครับก็คือหุ้นทองคำแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์คือน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้นพร้อมกัน แต่ณวันนี้ทั้งหมดคือเงียบหมดเลย นะครับแม้แต่ทางประเทศไทยเองก็เรียกว่าต่างชาติยังซื้ออยู่ เมื่อวันศุกร์ก็800กว่าล้านนะครับแต่วันนี้ก็ยังซื้ออยู่นะฮะแต่หุ้นก็ไม่ขึ้นนะครับก็แสดงว่าในภาพของการลงทุนในขณะนี้ทุกคนมองภาพใหญ่เนี่ยไม่มีความตื่นเต้น นะครับแต่ความกังวลตกไปที่ ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์มากกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกคนมองว่าก่อนหน้านี้ก่อนหุ้นขึ้นนะก่อนที่ตอนหุ้นตกไปเยอะเนี่ยบอกว่าแบงก์ผลประกอบการไม่ดี หุ้นเลยตกแต่วิ่งสวนเฉยเลย นะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้จะมีการประกาศตัวเลขมาซึ่งผมมองว่าจะเกิดเรียกว่า sell on fact คือประกาศมาดีไม่ดีก็ต้องขายนะ นั้นคนก็เลยกังวลตรงนี้ทำให้หุ้นก็เลยซึมๆแบบในเชิงเมื่อเช้าขึ้นตีขึ้นไปก็ไม่ผ่าน 1432นะขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็โดนเทลงมาแล้วก็วันนี้ติดลบอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าวันพรุ่งนี้นะครับก็จะรับให้ไว้ที่1408แนวต้านคือ1432ครับ
ค่ะ ค่ะ หุ้น
ส่วนหุ้นที่ชอบณตอนนี้นะครับผมคิดว่ามองพื้นฐานอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องดูเทคนิคประกอบด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ชอบ2ตัวนะครับหนึ่งคือ IRPC
ค่ะ
นะครับก็ผลประกอบการในไตรมาสที่3ผมคิดว่าจะออกมาดูแย่น้อยกว่าคาดนะใช้คำว่าแย่น้อยกว่าคาดคือดีนะเพราะทุกคนกังวลว่าในตัวสต็อกน้ำมันของ IRPC จะขาดทุนเยอะ นะครับแต่คิดว่าการขาดทุนนั้นคงจะไม่ได้ขาดทุนมากมายนะครับแล้วก็ราคาหุ้นตอนนี้ก็สามารถทะลุตรงประมาณแถว 4.10 ขึ้นมาได้ตอนนี้ 4.16 นะครับก็คิดว่ามีโอกาสในการปรับตัวขึ้นไปที่ 4.50 บาท นะครับตรงนั้นจะเป็นแนวต้านที่เป็นตัวที่1ตัวที่2เป็น RS นะครับก็วันนี้ปริมาณการซื้อขายที่เยอะนะครับก็คนมองว่าผลประกอบการจะแย่มากเลยแต่เราคิดว่าคงไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะประกอบกับตอนนี้ปริมาณการซื้อขายที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยสามารถเบรกตรง 11 บาท 20 สตางค์ขึ้นมาได้ นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ 11.70 บาทผมก็มองทางเทคนิคนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปที่ 12.30 บาท ตรงนั้นจะเป็นแนวต้านงั้นสรุปแล้ววันนี้สองชอบ IRPC แล้วก็ RS ครับ
ค่ะค่ะก็2ตัวเป็นหลักนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นเป็นข้อมูลจากบ